คำถามต่อมาก็ถามว่า คำว่าสิทธิ์ในการเพิ่มทุน เงินที่เราจะเพิ่มทุน มีราคาต่อหุ้นถูกกว่าราคาหุ้น ณ ตอนนั้นไหมครับ
ขอคำถามอีกรอบได้ไหม
คำว่าสิทธิ์ในการเพิ่มทุน เงินที่เราจะเพิ่มทุน มีราคาต่อหุ้นถูกกว่าราคาหุ้น ณ ตอนนั้นไหมครับ
อ๋อไม่เสมอไป
เดี๋ยวนะคำว่าสิทธิ์ในการเพิ่มทุน
คำถามดี เข้าใจแล้ว <coughs> สิทธิ์ในการเพิ่มคืองี้ เวลาที่มันมี warrant นะเบิร์ตมันจะมีสิทธิ์เพิ่มทุนอยู่สมมุติเอ่อ <coughs> warrant บริษัท A เนี่ยนะต้องใช้สิทธิ์ในการเพิ่มทุนห้าบาทต่อหุ้นสมมุติแต่ราคาหุ้นแม่ตอนนี้อาจจะสี่บาทก็ได้
อืม
เห็นไหม ก็ <coughs> คือมันไม่เสมอไปไง ที่ราคาหุ้นต้องเท่ากันไงหรือหรือราคาหุ้นแม่จะมากกว่าราคาเพิ่มทุนไม่ไม่เสมอไปไงถ้าถ้าราคาเพิ่มทุนฟังดีๆนะถ้าราคาเพิ่มทุนบวกราคา warrant ในกระดานด้วยนะบวกกันแล้วเนี่ยน้อยกว่าราคาแม่ <coughs> เขาเรียกว่า in the money in the money ก็แปลว่า <coughs> ซื้อแล้วกำไรนั่นแหละนะครับซื้อแล้วแบบเอ้ยทุนเราถูกกว่าราคาราคาราคาหุ้นแม่อ่าแล้วก็ in the money แต่ถ้าราคา warrant บวกราคาเพิ่มทุนราคาแปลงสิทธิ์เรียกราคาแปลงสิทธิ์แล้วกันราคาแปลงสิทธิ์เนี่ยสูงกว่าราคาหุ้นแม่ก็เป็นไปได้นะซึ่งอันนี้ <coughs> มันก็จะเรียกว่า out of the money อ่าก็คือหุ้นนั้นส่วนมากนะส่วนมากคนก็จะไม่ไม่แปลงสิทธิ์ไงเบิร์ตเขาก็จะไม่แปลงกันก็ปล่อยปล่อยให้ warrant น่ะศูนย์บาท <coughs> ปล่อยให้ศูนย์ทิ้งไปเลยประมาณนี้ก็จะแปลงทำไมใช่ไหมตามทฤษฎีก่อนนะ <coughs> ประมาณนี้เป็นไปได้ครับ
เอออันนี้เดี๋ยวผม ผมพยายามทบทวน ก็คือในตลาดหุ้นบริษัทมันจะมีออกสิ่งที่เรียกว่า Warrant ได้ Warrant ก็คือสิทธิ์ในการ
ใช่ สิทธิ์ เพิ่มทุนใช่
เพิ่มทุน
ใช่
เออ ก็คือถ้าเราได้ Warrant นี้มาเนี่ย ก็คือเราถือสิทธิ์ไว้อยู่นะ จำนวนกี่สิทธิ์ก็ว่ากันไป ซึ่งมันก็จะมีราคาบอกออกมาด้วย
บอกมาด้วย
ว่าราคาในการใช้สิทธิ์
แปลงสิทธิ์ใช่เขาเรียกแปลงราคาแปลงสิทธิ์
แปลงสิทธิ์ ราคาในการแปลงสิทธิ์ต่อ หนึ่ง สิทธิ์เนี่ย
ใช่ต่อหนึ่งหุ้น
เป็นเป็น หนึ่ง หุ้นกี่บาท
เท่าไหร่ใช่ครับ
เออ แล้วยังไงนะ ซึ่งถ้าไอ้ราคาแปลงสิทธิ์นี้ บวกกับอะไรนะ
บวกราคา warrant เดี๋ยวเอาตัวอย่างจริงให้ดูไหม
เออ ๆ
อ่าจะได้เห็นภาพมากขึ้นแป๊บหนึ่งนะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อนเอาไหนดีว่านึกก่อนนึกออกแล้วคิดว่า <coughs> คิดว่าชัดนะอันเนี้ยเอ้า What happening เอ้า
มันหยุดเหรอ?
เว็บเออเหมือนเว็บเซ็ตล่มแป๊บนึงที่ไม่ได้พิมพ์ชื่อหุ้นผิดอ่ะ ทำไงอ่ะ
สมมุติ Excel ได้ไหม
คืออยากเห็นของจริง เอ้ยเดี๋ยวนะ พิมพ์ชื่อหุ้นไม่ขึ้นเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เอาไปกันใหญ่
ให้คนดู ไปด้วยแล้วกัน เขาจะได้ไม่เบื่อ
เออเนี่ย
<chuckles> เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นไปด้วยกัน <chuckles>
จริง เออ พิมพ์ชื่อหุ้นไม่ได้
แล้ว
อ่ะงั้น
แล้วก็กด อ่า
ทำไงอ่ะ เอ้ย เอ๊ะ
แต่กราฟเกิร์ฟไม่ขึ้นเลยนะ
เอ้ย ใช่ใช่ใช่ เหมือนมัน error อ่ะ เดี๋ยวลองลองลองอีกเว็บนึงดิ ได้ไหมนะ ฮะ เอ้ย อันนี้ว่ะ พิมพ์ผิด ฮะ พี่พิมพ์ผิดเหรอ
ไม่ผิดนี่ Error ละมั้ง Database อะไรมีปัญหาละมั้ง
เออ Database มีปัญหาใช่ ชัดละ โอเค อ่ะ ช่างมันเถอะ
อืม
เออ อ่ะ สมมติเป็น Excel ใช่ไหม
อืม ครับ ผมควรจะตั้งชื่อคำถามว่าอะไร
<laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคิดเองพี่เสียเวลาอ่ะพี่ไอ้นี่ดีกว่า
โอเค <clears throat> ก็สมมติว่ามันจะมี warrant ใช่ไหมครับ
ไปดู ครับ
warrant เนี่ยคือบริษัทนี้นะครับเขาอาจจะมีแผนครับเบิร์ตมีแผนในการที่จะใช้เงินในอนาคตหนึ่งปีสองปีสามปีข้างหน้าโอเคป่ะครับมีแผนเป็นลำดับไว้นะครับเขาก็จะออก
อืม
warrant ออกมาแล้วก็ warrant นี้จะมีอายุเช่นสามปีห้าปีแล้วก็ทยอยเอ่อทยอยแปลงสิทธิ์ได้อ่ะประมาณนี้นะครับนี้
อืม
สมมติ <coughs> ว่า warrant เนี่ยตัวหนึ่งแล้วกันนะครับมันมีราคาทีนี้ warrant เนี่ยเป็นสิทธิ์ใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็สามารถซื้อขายได้เช่นกันอ่ะมีราคาอยู่บนกระดานเช่นกันนะครับ
อืม
ก็ <coughs> จะมีราคาตัวราคาหุ้นด้วยสมมุติจะเป็นหุ้น เอ บี ซี นะครับ warrant หนึ่งอ่ะชื่อแบบนี้อ่า warrant หนึ่ง วอสอง วอสามก็ว่ากันไปนะครับ วอสมมติว่าวอหนึ่งแล้วกันราคาบนกระดานเนี่ยสมมติ ห้าสิบ ตังค์อ่าสมมตินะสมมติสมมติราคาบนกระดานเนี่ยห้าสิบตังค์นะครับนี่มันจะมีราคาแปลงสิทธิ์
ครับ อืม
แปลงสิทธิ์คืออะไรครับแปลงสิทธิ์เป็นหุ้นแม่ไงตอนนี้ warrant เนี่ยไม่ได้รับเงินปันผลนะครับไม่มีสิทธิ์ในการประชุมผู้ถือหุ้นนะอ่าเพราะยังไม่ได้เป็นหุ้นจริงนึกออกไหมครับเป็นสิทธิ์
อืม
เป็นสิทธิ์ในการเพิ่มทุนนะครับจะมีราคาแปลงสิทธิ์เช่นสมมติราคาแปลงสิทธิ์อยู่ที่ห้าบาทอ่าสมมติห้าบาทนะครับแสดงว่าเราเนี่ย
อืม
<coughs> ถ้าเราอยากได้หุ้น เอ บี ซี เนี่ยหุ้นแม่นะแต่เราไม่อยากซื้อหุ้นแม่บนกระดานเนี่ยเราก็มาซื้อ warrant เอาได้
อืม
<coughs> ลองจ่ายเงินห้าสิบตังค์ใช่ป่ะในการซื้อใช่ป่ะบวกกับราคาแปลงสิทธิ์ห้าบาทเป็นห้าบาทห้าสิบนี่คือต้นทุนของเราจริงนะครับในการซื้อหุ้นหนึ่งหุ้นนะครับ
ครับ
แต่สมมุติปรากฏว่า <coughs> ไอ้ตัว เอ บี ซี เนี่ยนะครับ เอ บี ซี เนี่ยนะราคาตอนนี้นะครับมันอยู่บนกระดานเนี่ยหกบาท
อืม
หกบาทสมมุตินะครับอย่างเงี้ยก็แปลว่า <coughs> ราคาแปลงสิทธิ์เนี่ยมันถูกกว่าราคาแม่ถูกราคาแม่อย่างเงี้ยเคสเนี้ยเขาเรียกว่า
อืม
in the money
ก็คือคุ้มว่างั้นเถอะ <chuckles> พูดง่ายๆ
ใช่ <coughs> ใช่ พูดง่ายๆว่าคุ้มนะครับ แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ เช่น เอ บี ซี เนี่ย <coughs> นะฮะราคาดันร่วงลงด้วยเหตุผลบางประการ เช่นเอ่อเกิดอุบัติเหตุทางงบการเงินเกิดปัญหาอะไรเฉพาะหน้าอะไรก็แล้วแต่ ราคาหุ้นมันลงหนักมากทำให้ราคาหุ้น เอ บี ซี เหลือสองบาท
อืม
เป็นไปได้ เป็นไปได้ <coughs> ทีนี้พอราคาหุ้นลงเหลือสองบาทเนี่ยไอตัว warrant ก็อาจจะลงด้วยใช่ไหมครับ
อืม
warrant ก็อาจจะลงด้วยนะครับ warrant อาจจะลงด้วยอ่าแต่เวลา warrant ลงเนี่ยมันลงได้แค่นี้เบิร์ต warrant เนี่ย <coughs> มันลงได้แค่ราคาตัวตัว warrant เองจากห้าสิบตังค์มันเหลือแค่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสตางค์
อืม
มันลงได้แค่นี้ เพราะอีราคาแปลงสิทธิ์อ่ะมัน fix ที่ห้าบาทอ่าดังนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ก็คือ
อือ ๆ
ราคาแปลงสิทธิ์แล้วเนี่ยถูกกว่าราคาแม่ ณตอนนี้ก็เป็นไปได้
อืม
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า out of the money
อืม
ก็คือไอ้หุ้น warrant ตัวนี้ก็อาจจะพอถึงวันหมดอายุของมันเนี่ย ถ้ามันมีเหตุการณ์นี้อยู่เนี่ย ก็จะไม่มีคนแปลง เพราะมันต้องตั้งห้าบาทเนี่ย
อืม
ซื้อซื้อหุ้นแม่สองบาทเองใช่ไหมครับ
อืม
เห็นภาพไหมครับ ซึ่งเกิดขึ้นได้ เพราะอย่างที่บอกมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะเมื่อกี้จริงๆจะยกอย่าง เจมาร์ท เจมาร์ท เนี่ยตอนนี้ราคาหุ้นลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในราคาหุ้นลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาไม่ไม่กี่เดือนนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ก็เกิดอาการนี้เหมือนกัน คือ out of the money คือตัว warrant เนี่ย ราคาค่าแปลงสิทธิ์แพงมาก แพงกว่าราคาหุ้นแม่เยอะตอนนี้
อืม อืม
ครับ นั้นคนก็จะไม่ไม่ใช้สิทธิ์กัน แต่จะบอกว่าอย่างนี้หลายคนหัวใสครับเบิร์ตหลายคนหัวใสเฮ้ยจานเงี้ย เราก็ <coughs> ไปหา warrant ที่มัน in the money แล้วซื้อก็กำไรหมดแล้วดิ
เออ ก็จริง
เฮ้ยโคตรง่ายเลยอาจารย์อย่างนี้นี่มัน <coughs> นี่มันเขาเรียกว่า arbitrage ป่ะ คือทำกำไรโดยที่แบบปราศจากความเสี่ยงป่ะอาจารย์
อืม
อ่า
อืม
<coughs> ปัญหาคือ ตลาดอะฉลาดมากพอ มิได้โง่แต่อย่างใด
อืมใช้คำดีนะ <laughs> ไม่ใช่ ดีไม่บอกตลาดไม่โง่หรอก <chuckles>
จะพูดอย่างนั้นแหละจริงๆแล้วนะครับ
<laughs> ครับ
ตลาดฉลาดมากพอนะครับ ตลาดฉลาดมากพอนะครับ จะบอกว่าตลาดเนี่ยที่เขาทิ้งแกปตรงนี้ไว้อะ
อืม
มีเหตุผล
โอ้ ถ้าเราไปเจอ อ๋อ ไม่ใช่ว่าหาไม่เจอนะ
เยอะแยะ
มีโอกาส เจอ
เยอะแยะ อันนี้แค่แบบนิดหน่อยใช่ไหมพี่บอกว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะ หุ้นแม่แบบโหแบบแกปห่างมากเบิร์ต
อืม
แกปแบบหื ม gap สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ
อืม
โอ้โห ถ้า <coughs> เราไปเจอแล้วอาจจะรู้สึกว่าไงครับ โอ้โห ลาภลอย นึกออกไหม เอ้ย ลาภลอย
เออ
คนอื่นไม่เห็นงี้กูขายบ้านซื้อเลยดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พี่บอกว่าตลาดอะ ฟังดีๆนะ <coughs> ดูปากนชานะ ตลาดอะจงใจครับ
อืม
จงใจให้มีแกปเยอะขนาดนี้ครับ
อืม
งงวะ
งง
อ่ะงงใช่ปะ
เป็นยังไง
<coughs> ประเด็นคืออย่างนี้ครับ ของถูกไม่ดี ของฟรีไม่มีในโลก เบิร์ตจำคำนี้เอาไว้ พี่ถามเบิร์ตว่า หุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์อะ
อืม
ปันผลนะ แปดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
สูงมากปะ มากๆเลย
อืม
พี่ถามว่าแล้วตลาดไม่รู้เหรอครับ ว่าปันผลมันสูงมากๆอะ ตลาดรู้ไหม
อืม รู้
อ่ะ แล้วทำไมถึงยอมให้ปันผลมัน แปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะอะไรครับ เบิร์ตตอบสิ
เพราะว่าเดี๋ยวราคามัน ร่วงลงมา
<coughs> ไม่เสมอไป ไม่จริงเสมอไป อาจจะไม่ลงก็ได้เบิร์ต ตอบใหม่ เพราะอะไรตลาดจึงให้หุ้นกลุ่มอสังหา พี อี แปดเก้าเปอร์เซ็นต์
ไอ้ปันผล แปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เออ เพราะเขากด พี อี ต่ำ
เพราะอะไร
เพราะว่า
เพราะนึกกด พีอี
เพราะว่ามันเสี่ยงไง
ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
คีย์คือคำนี้เบิร์ต เพราะมันเสี่ยงมาก
อืม
เพราะมันเสี่ยงมาก ตลาดจึงยอมให้มันเนี่ย มีผลตอบแทนปันผลที่ แปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ เพราะในอนาคตอะถ้าเกิดความเสี่ยงนั้นอะมัน activate ขึ้น <coughs> ราคาหุ้นอาจจะลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องป่ะ ซึ่งไอ้แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
แม่งชดเชยอะไรไม่ได้เลย จริงนึกออกป่ะ
อืม
ในทางกลับกันครับ การที่ตลาดเนี่ยยอมให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ย <coughs> in the money เนี่ย สามสิบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยพวกนี้เกิดขึ้นได้
อืม
เพราะตลาดมองว่า <coughs> มันมีความเสี่ยงมหาศาล
อืม
ยิ่ง in the money เยอะเท่าไหร่ อย่าคิดว่าปลอดภัย ไม่ใช่ ยิ่งผลตอบแทนตรงนี้ ยิ่ง in the money เยอะเท่าไหร่ เท่ากับความเสี่ยงมหาศาลเท่านั้น นั่นแปลว่า
อืม
ถ้าคุณยอมเสี่ยงซื้อ warrant ราคา ห้าสิบ ตังค์ เป็นไปได้ ย้ำนะ ข้อที่หนึ่ง เป็นไปได้ ที่คุณจะได้กำไรมหาศาล เป็นไปได้
อืม
แต่ <coughs> สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้คือ คุณกำลัง take risk อยู่
อืม
มหาศาลเช่นกัน สิ่งที่เป็นไปได้มากกว่าคือ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วพี่เคยสังเกตมาแล้วนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นมาจริงๆก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงมากกว่าคือ <coughs> หุ้น เอ บี ซี เนี่ย อาจจะลงไปเหลือ สี่ บาทครับ
อืม
ซึ่งถ้าคุณซื้อ warrant ห้าสิบตังค์ใช่ไหมครับ warrant อาจจะลงไปเหลือหนึ่งสตางค์ครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่ <coughs> เป็นความเสี่ยงที่ตลาดอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ขุดบ่อล่อปลาไว้ให้คุณ
เอ่อ มัน เราได้ warrant มาเรายังแปลงไม่ได้ใช่เปล่า ต้องถึงวันที่กำหนด
ต้องถึงเวลา ต้องถึงกำหนด
อืม
อืม
ซึ่งในทางปฏิบัติยกตัวอย่าง มันหมายความว่า ตลาดอาจจะคาดแล้วว่า เดี๋ยวถึงเวลาที่กำหนดเนี่ย
ใช่
ด้วยไตรมาสนั้น มันจะต้องมีเหตุอะไรไม่ดีรออยู่ อย่างเงี้ยเหรอ?
<coughs> ไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้น คือ <coughs> ถ้าตลาดเห็นภาพชัดแล้ว ราคาจะสะท้อนแล้วเบิร์ต ไม่ ไม่ ไม่ไม่ใช่แบบนั้น
อ๋อ
ไม่ใช่แบบนั้น แต่มันต้องเป็นความเสี่ยงตัวธุรกิจครับเบิร์ต
อืม ๆ
<coughs> เป็นความเสี่ยงตัวธุรกิจเองที่มีความผันผวนสูงมากๆ เป็น cycle ทั้งนั้นอะไรเงี้ย ไปดูได้ หุ้นที่มัน in the money ส่วนใหญ่นะครับ เป็นหุ้น หุ้น in the money ส่วนใหญ่เป็นหุ้น super cycle ทั้งนั้น คือผันผวนแบบรุนแรง ไม่มีใครคาดการณ์อนาคตได้อย่างเงี้ยครับ ประมาณ ส่วนหุ้นดีๆ ส่วนใหญ่ครับ เบิร์ตตรงข้ามครับ หุ้นดีๆ หุ้นเทพๆอ่ะ ส่วนมาก out the money ครับ
อ๋อ กำลังคิดไอ้ในกรณี In the money เมื่อกี้ คือที่ตลาดเขาปล่อยให้เป็นอย่างนั้น เพราะว่ากำลังคิดว่า กลไกมันเป็นยังไง คือมันน่าจะเกิดจากว่าตอนแรกอะบริษัทเขาออก warrant มา แล้วก็ให้ราคาแปลงสิทธิ์ที่มันเผื่อไว้ให้เยอะ ๆ หน่อยไหม เพราะเนื่องจากเห็นความเสี่ยงในธุรกิจตัวเอง
ไม่ใช่
ที่ <unintelligible>
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไอ้ ไอ้คำว่าตลาดบ่อล่อปลา
การที่ราคาแปลงสิทธิ์
อะไรเงี้ย อ่ะ พี่กระตุก ๆ
ไม่ ไม่ใช่ มัน มันไม่ได้สัมพันธ์กันเบิร์ต <coughs> คือราคาแปลงสิทธิ์ที่มันสูงเนี่ย มันสะท้อนว่าผู้บริหารเนี่ยอาจจะให้เป้าการเติบโตที่สูง
อืม
โอเคปะ
อ๋อ เออ
อ่ะ เพราะคือผู้บริหารเชื่อว่าเนี่ยเดี๋ยวราคา เอ บี ซี เนี่ยมันจะขึ้นไป สิบ บาท นั้นราคาแปลงสิทธิ์ ห้า บาทคือถูกมาก นึกออกปะ
อืม
อ่ะ <coughs> แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย ตลาดคือผู้บริหารกับนักลงทุนคนละคนกัน ผู้บริหารเนี่ยอาจจะมีมุมมองที่เป็นบวกกับธุรกิจตัวเองมากๆ
อืม
แต่นักลงทุนไม่ใช่ โทษนะ คนทำธุรกิจอสังหาเนี่ย พี่เชื่อว่าร้อยละเก้าสิบก็ต้องบอกว่าธุรกิจอสังหาเป็นธุรกิจที่ดี
อืม
ถูกปะล่ะ <coughs> ก็ตัวเองอยู่อยู่ตรงนั้นมาแบบ
<chuckles> ครับ
ยี่สิบสามสิบ ปีอะ แต่นักลงทุนก็ไม่ได้เห็นดีด้วยอะ เก็ตปะ
อืม
เห็นไหมคนละคนกันเห็นปะ นักลงทุนมองว่า <coughs> ธุรกิจเนี้ยมีความผันผวนสูงมาก อย่างเงี้ยเป็นต้น อ่ะ ดังนั้นเนี่ย <coughs> นักลงทุนต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย นักลงทุนที่พูดเล่นไปเมื่อกี้ที่บอกว่าขุดบ่อล่อปลา ความจริงแล้วนักลงทุนน่ะไม่ได้ขุดบ่อล่อปลา แต่นักลงทุนเนี่ยจงใจยอมให้มันเกิดแกปสูงๆ เพราะมองว่า
อืม
<coughs> เพราะมองว่า คือหุ้นตัวเนี้ยมันต้องมันมีความเสี่ยงมาก มีความผันผวนสูงมาก อาจจะมีเขาเรียกว่า
อืม
downside risk สูง
อืม
downside risk เนี่ยส่วนมากเนี่ยเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
อืม
downside risk สูงเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยตลาดไม่มั่นใจไงเบิร์ต <coughs> ตลาดก็เลยแบบ งั้นเอางี้ ถ้าใครอยากเสี่ยง มึงก็เอาไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ย ถ้าความเสี่ยงนั้นไม่เกิดขึ้น แกก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไป แต่มันแลกกับความเสี่ยงไปแล้ว ซึ่งมัน มัน มันก็คือเรื่องสุดท้ายการลงทุนนะเบิร์ต เป็นเรื่องแค่สองเรื่องนี้เบิร์ต ผลตอบแทนความเสี่ยงมันมีอยู่แค่นี้
อืม
ตลอดเวลา <coughs> เรื่องนี้เช่นกัน ไม่มีหรอกแบบ มันไม่ได้มีผลตอบแทนง่ายๆให้คุณน่ะ พี่พูดเลย ไม่มีหรอกครับ <coughs> โทษนะ มีคนทำคลิปหลายคลิปบางคลิปแบบพี่ว่าแบบ แบบ <coughs> ตลาดหุ้นไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะเบิร์ต คือบางคนบอกว่าเนี่ย แค่คุณซื้อเงินปันผล <coughs> ก่อนปันผลจะออกได้ปันผลฟรีอย่างเงี้ย คือ
<chuckles>
มันไม่ใช่ fact อะ ถ้ามันง่ายงั้นคนก็รวยทั้งโลกแล้วป่ะ
เออ
เออ มันไม่ใช่อ่ะ เออ มันมีเหตุผลซ่อนอยู่เสมอว่า <coughs> ตลาดเนี่ยฉลาดตลอดเวลาด้วยซ้ำ ฉลาดตลอดเวลาด้วย คือ <coughs> ราคาหุ้นนะเบิร์ต อ่ะ พูด พูด เอา พี่พูดอ้างอิงถึงคลิปวันนี้ก็ได้เบิร์ต
อืม
<coughs> ตอนนี้ราคาหุ้นอ่ะลงมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดต้นๆ ใช่ปะ
อืม
ตลาดไม่ได้โง่ <coughs> ตลาดอ่ะให้ไว้แล้วว่า เอ้ย มันมีความเสี่ยงที่ไม่แน่นอนในอนาคตรออยู่
อืม
<coughs> ตลาดจึงลงมาตอนนี้ ลงมาเท่านี้
อืม
มี เอ็น พี แอล รออยู่ มีนู่นนี่นั่นนู่นรออยู่ นึกออกปะ <coughs> ตลาดอะลงมา
อืม
ตลาดฉลาดจริงๆแล้ว เพียงแต่ว่าเราเนี่ย ในตลาดการลงทุนเนี่ยเบิร์ต มันมีเขาเรียกว่า แกป สมมุตินะ <coughs> พี่ขออนุญาตอ้างอิงอีกธุรกิจ การทำธุรกิจเลยกันนะ ถ้าเบิร์ตอยากทำธุรกิจให้
ครับ
success เบิร์ตต้องมองหา
อืม
gap gap นี้คืออะไรครับ gap คือช่องว่าง
ตลาดเหรอ?
ใช่ถูกต้อง
อืม
ถ้าเบิร์ตอยากทำธุรกิจ เบิร์ตต้องมองหาช่องว่างของตลาดใช่ไหมว่ามันว่างอยู่เฮ้ยมันมี demand แต่ยังไม่มีคนตอบโจทย์จริงปะ
อืม
อ่าเขาเรียกว่า market gap จริงปะอ่า
ใช่
ในการลงทุนครับเบิร์ตมันมีทั้งหมดสาม gap มันมีช่องว่างสาม gap ให้เราทำกำไรครับเบิร์ตสาม gap gap ที่หนึ่ง
อืม
<coughs> นะ gap ที่หนึ่งเขาเรียกว่า knowledge gap
อืม
<coughs> ความรู้ไม่เท่ากัน
อืม
อ่าความรู้ไม่เท่ากันเนี่ยก็สามารถสร้างกำไรได้จริงปะอ่าคนที่รู้ก็ทำกำไร คนไม่รู้ก็ก็ก็ขาดทุนว่างั้นเถอะนะครับ
อืม
ซึ่งพี่บอกเลยว่า gap นี้ไม่มีแล้วในเมืองไทย <coughs> gap นี้หมดไปแล้วยี่สิบปีแล้วสิบพูดผิดสิบห้าปีที่แล้วมี gap นี้นะตอนนี้ไม่มี
อืม
gap นี้ แล้ว
Knowledge gap อืม
<coughs> แล้วคุณรู้มากขึ้นแล้วมี YouTube แล้วใช่ไหมครับ gap ที่สองครับเขาเรียกว่า
ครับ
information gap อ่า
อืม
gap ที่สองคือ information gap เห็นไหมก็คือข้อมูลไม่เท่ากันนึกออกไหมข้อมูลไม่เท่ากันนะราคาที่หุ้นที่ลงมาเนี่ยถามว่านักลงทุนที่มีข้อมูลประมาณนึงเนี่ยก็จะแบบ
อืม
action แบบนี้ แต่ถ้าเรามีข้อมูลมากกว่าคนอื่นเนี่ย
อืม
เราจะรู้ว่าราคาที่ลงมาเนี่ยแกคิดผิด get ไหม
อืม
อ่า information gap ไงอ่าใช่ไหมครับนะซึ่งนั้น วี ไอ คือทำงานหนัก เพราะอะไรครับหา information ไง
อืม
นึกออกไหมอ่าให้มันมากกว่าคนอื่นไง สังเกตพี่มี่สังเกต
อืม
ใครหลาย ๆ คนเก่งๆอ่ะจะค้นพบเลยว่าทำการบ้านลึกมาก ทำการบ้านเยอะมาก ตัวเลขเยอะมากเห็นไหมเรารู้ก่อนคนอื่น
อืม
เมื่อกี้วันนี้ก็มีคลิปหนึ่งที่พี่ให้ให้ดูใช่ไหมว่า เรามีตัวเลขข้อมูลส่งออกเห็นไหมเห็นไหม information gap เห็นไหมหลายคนไม่รู้ว่าราคาหุ้นลงเพราะอะไร
อืม
ข้อมูลพวกนี้มันออกมาก่อนงบ ซึ่งเราเห็นปุ๊บเรา
อืม
action ก่อนได้ เรารู้เลยว่าเฮ้ยเราขายก่อนนะ เราทำกำไรได้ เพราะเดี๋ยวราคางบออกมาปุ๊บเนี่ยราคาจะร่วงหนักมากค่อยไปช้อนซื้อตอนนั้นเห็นไหมกำไรละ
อืม
information gap
อืม
gap ที่สาม time gap time gap
อืม
คือช่วงเวลา ในตลาดหุ้นเนี่ยมีนักเก็งกำไรเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งเขามองระยะสั้น คือถ้าหุ้นตัวเนี้ยมันแบบมันจะยังไม่ขึ้นอ่ะว่าง่ายๆนะ ยังไม่ขึ้นอ่ะในอีกสักปีเนี้ยยังไม่มี
อืม
new catalyst ใหม่ๆ จะมาทำให้หุ้นขึ้นได้
อืม
เขาก็ไม่ซื้อกัน เขาก็ขายหุ้นทิ้งกัน นี่คือระยะสั้น
อืม
แต่ถ้าเราเป็นนักลงทุนระยะยาวเรามองเห็นว่า เฮ้ยตลาดเนี่ย ทิ้งหุ้นตัวนี้ เพราะกว่าหุ้นตัวนี้จะกลับมาได้อีกสองปีสามปีอ่ะเราก็ซื้อตอนนี้สิเราก็สามารถทำกำไรได้ระยะยาวเห็นไหมดังนั้นการทำกำไรตลาดหุ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าคุณนะมี
อืม อืม อืม
gap ไหน gap นี้ตัดทิ้ง
อืม
gap แรกตัดทิ้ง ตอนนี้เหลือสอง gap ละ information gap กับ time gap ตอนโควิดเนี่ยทุกคนก็รู้ไม่ใช่เหรอเบิร์ตว่าเป็นเหตุการณ์ชั่วคราวจริงปะ
อืม
ทุกคนก็รู้อ่ะรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวโรงพยาบาลต้องกลับมาปะบำรุงราษฎร์ต้องกลับมาปะ
อืม
รู้อยู่แล้วอ่ะใช่ปะดังนั้นเนี่ยทุกตัวต้องกลับมาอยู่แล้วก็เนี่ย time gap ไงนะ time gap ไง
อืม
อ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ดังนั้นก็จะบอกว่ามันมันมันเกิดขึ้นได้อ่ะ อืม ประมาณเนี้ย
อืม เออ อันนี้เป็น หลักคิดใหม่นะ ที่พี่
อ๋อเหรอ
เอามาสามแก๊ปเนี่ย
ที่พูดใช่ไหม
เออเออ
อ๋อจริงที่สอนในคลาสสักพักแล้วเบิร์ต
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
อืม อ่ะ โอเคนะครับ